อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับมีโจรสวมไอ้โม่งปีนขึ้นหอพักชั้นสอง
อืม
พยายามจะบุกเข้าไปขโมยของขณะที่เจ้าของห้องเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะฮะเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปและตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ
ขโมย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  พี่พี่ขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้องครับ ขอร้อง พี่ ฮัลโหลพี่ตำรวจตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมาแล้วพี่พี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่ พี่ครับขโมยครับ ขโมย ขโมย วู้ นี่กูถือมีดไว้กูไม่กลัว เนี่ยเมื่อกี้กูกำลังจะอาบน้ำ จะเอายังไงดีวะ
เออ
ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
นี่ฮะ อาบน้ำอยู่เจอขโมยเหรอ
คือ เขาบอกว่าโจรมันปีนขึ้นไปที่ระเบียงของหอพักชั้นสอง
ขโมย
อ่าชั้นสอง
พี่พี่ขอร้องขอร้องถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
สวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้ายืนอยู่ตรงระเบียง
ขโมยขโมย ขโมย
แล้วก็พยายามจะเปิดกระจกเข้ามาในห้อง แต่ว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาล็อกไอ้ประตูกระจกหลังห้องเอาไว้
พี่พี่ขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้องครับ
คนร้ายมันก็เลยเข้ามาไม่ได้
ขอร้อง
นะฮะมันอยู่นอกห้องอยู่ตรง
พี่
อืม
ระเบียงนะครับ
ตำรวจตำรวจ
ประตูล็อกไง
ทีนี้ทางเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็เอามือถือถ่ายคลิปแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ
ตำรวจ ตำรวจมาแล้วพี่พี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่
เหตุเกิดที่หอพักแห่งหนึ่งแถวบริเวณใกล้แยกไฟแดงบายพาสตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
พี่ ก็มึง
จากการตรวจสอบครับ
นี่ ถือมีดไว้กูไม่กลัว
เบื้องต้นมีกล้องวงจรปิดถูกคนร้ายทุบทำลายเสียหายประตูห้องมีรอยงัด
กำลังจะอาบน้ำ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับนายชัยเหล่าคำอายุ ยี่สิบแปด เจ้าของห้องนะฮะบอกว่าได้เช่าตึกแถวนี้มาประมาณห้าเดือนที่ผ่านมาถูกขโมยคนเดียวกันปีนเข้ามาถึง
อันนี้คือผมตอนเช้าถึงครับผมเจอตอนเช้าตีนโจรนะครับผม ครับ
ห้องรวมครั้งนี้ สาม ครั้งแล้ว
ผมก็
อืม
เงินในห้องเคยถูกขโมยไปแล้วประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเงินเหรียญอีกพันกว่าบาทก็หายไป
เหลือให้ตำรวจ
โดยคนร้ายย่องเข้ามาในห้องนอนแล้วเอาเงินที่วางอยู่บนหัวนอน ล่าสุดเมื่อกลางดึกเมื่อคืนแต่ตอนประมาณตีหนึ่งขณะที่เขาไปอาบน้ำอยู่ที่ห้องนอนชั้นสามระหว่างอาบน้ำได้เปิดประตูห้องน้ำไว้เล็กน้อยก้มหน้า
โจรทำ
ล้างหน้าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่ประตูกระจกหลังห้องนอนหันไปดูพบคนร้ายร่างใหญ่พยายามจะทุบกระจกเข้ามาในห้อง
อืม
ตอนนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยอย่าทำผม นะฮะ
โอ้ยเสียง
เอ่อทีนี้คนร้ายไม่ฟังฮะพยายามจะเข้ามาในห้องฮะก็เลยเอามือถือขึ้นมาแล้วแกล้งโทรหาตำรวจนะฮะแล้วก็บอกกับคนร้ายบอกว่าเนี่ยตำรวจมาถึงข้างล่างแล้วเนี่ยคนร้ายก็เลยปีนตึกลงไปเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายนะครับ
ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว ขโมยขโมย ขโมย พี่พี่ขอร้องขอร้อง ปกติผมจะนอนตรงนี้นะแล้วก็กระเป๋าตังค์ผมก็จะไว้ที่หัวเตียงครับห้องเอาไว้ใกล้ตัวผมเลย บางทีผมก็เผลอหลับแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเขาก็ เคลียร์เอาอย่างนี้ก็น่าจะตอนที่คนนอนอยู่ก็ยังมาน่าจะมาครับเพราะว่าตอนเช้าผมตื่นมากระเป๋าผมอยู่ตรงหน้าประตูนี้นะทำไมถึงไม่โทรหาตำรวจตอนนั้นอ่ะผมมีแค่เครื่องเดียวผมต้องเก็บหลักฐานไว้ก่อนถ้าพูดปากเปล่าไม่มีใครเชื่อหรอกผมก็ทำเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งอันเนี้ยเก้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโทรหาตำรวจอย่างเงี้ยรอรอรอสายแป๊บนึงแล้วก็ตำรวจครับตำรวจมีโจรขึ้นบ้านโจรขึ้นบ้านผมก็ตามในคลิปแล้วแล้วก็เขาก็ทุบครับทุบเรื่อยๆครับพยายามจะทุบให้แตกผมกำลังจะหันตัวไปแล้วผมก็ปีนลงไปตรงนี้ฮะแล้วก็
นี่นะครับ
ไอ้เสื้อผ้าผมผมตากไว้
นี่ขนาดว่า
อันนี้อ่านี่นี่นี่เขาเอามาครับอันนี้เขาเอามาผมเล่น
ทางผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในห้อง คนร้ายมันยังจะเข้ามานะแล้วดู
อันนี้เขาเตรียมมา
ลักษณะ อืม
ผู้เสียหายเป็นผู้ชายเนี่ยหุ่น
ที่เขาอ่าเขาที่ไม่ใช่รู้
ครับ
บึกบึนนะคนร้ายมันยังไม่กลัวเลย
ว่าเขาเตรียมมาครับเตรียมมา
ผมว่าคนร้ายลักษณะอาจจะต้องเมายามันจง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
เออ เพราะถ้าคนร้ายปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเจ้าทุกข์ตื่นเนี่ยเดี๋ยวเสียงดัง
มันพันไอ้เหล็กข้อนี้ครับพันไหม
เพื่อนบ้านตื่นเนี่ยมันจะเกเมานะฮะไอ้นี่ต้องเป็นคนที่แบบสติสัมปชัญญะไม่มีแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ถ้าไม่พันผ้ามันจะ
โอ้โห
เออเขาเรียกว่าประสาทตาแข็งอ่ะจ้องตา
เสียงดังผมก็เลยน่าจะ มาทุบอย่างนี้ครับ
จ้องตากับความเหงาได้อะ
แล้วผมก็เลยเห็นอยู่ครับที่
ครับ
นี่นะฮะเขา
ฉากข้างใน
เออ
ตะโกนโอ้โหตะโกนไม่จะตะโกนยังไงนะฮะ
เออ
มันไม่ยอมไปจะทุบเข้ามาให้ได้นะฮะ
ครับ
เออนี่ต้องนิติบุคคลต้องช่วยแล้วนะฮะเนี่ย
พี่พี่ขอร้องขอร้อง
นะ ห้องเช่านี่เขาบอกโดนหลายรอบแล้วใช่ไหมฮะไม่ทราบว่า
ก็
ขอร้องครับ
อาคารชุดเนี่ยมีนิติบุคคลมีคนรับผิดชอบอะไรยังไงไหมเนี่ย
ขอร้อง
เขาบอกแจ้งตำรวจสภ.แม่สายเนี่ยนะฮะ
เออ
ตำรวจตำรวจ
อืม
โอ้โดนหลายรอบนะนี่รอบล่าสุดนี่เขาเรียกว่า
ตำรวจมาแล้ว
มันยืนประจันหน้ากับเจ้าทุกข์เลยนะ
ครับ
เออยืนประจันหน้ากับผู้เสียหายเลยนะครับ